สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่าน คุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นี้นะคะ ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะชุดแรกที่ส่งเข้าไปค่ะ
โรมบทที่สิบข้อที่เก้าถึงสิบเอ็ดคือว่าถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในใจว่าพระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายท่านจะรอดเพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรมและการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอดเพราะมีข้อพระคัมภีร์ว่าทุกคนที่เชื่อในพระองค์จะไม่ได้รับความอับอายฮีบรูบทที่สิบสามข้อห้าท่านอย่าเป็นคนเห็นแก่เงินจงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลยมาระโกสิบเอ็ดข้อยี่สิบสามเราบอกความจริงกับท่านว่าถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยลงทะเลไปและใจไม่สงสัยแต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้นก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆ
คุณพระเจ้านะคะ พระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้ก็จะให้หัวข้อที่บอกว่ากล่าวสิ่งที่คุณเชื่อ สิ่งใดที่เราเชื่อเราพูดออกมา ทั้งสองอย่างนี้ต้องไปด้วยกัน ไม่เพียงเชื่อในใจเท่านั้นอย่างเดียว เราจำเป็นจะต้องพูดหรือทั้งเชื่อทั้งพูด เป็นเรื่องที่การทำงานที่พระเจ้าต้องการที่จะให้มันเกิดขึ้นพร้อมกันในเวลาเดียวกันคือสิ่งที่เราเชื่อด้วยใจนะฮะต้องเริ่มจากก็คือเราต้องเชื่อก่อน ถ้าเราเชื่อเราก็พูดสิ่งที่เราเชื่อออกมา แต่ถ้าเราพูดแล้วเราไม่เชื่อก็เป็นการที่เราเชื่อแต่เราไม่ได้พูด มันก็ทำงานด้านเดียว ไม่สามารถที่จะเห็นผลที่เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดแต่เราไม่เชื่อ อันนี้ก็เป็นการหลอกตัวเอง เพราะฉะนั้นพระคำพระเจ้าจึงบอกกับเรา เพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด มันต้องมีภาคปฏิบัติออกมา มีการแสดงการกระทำร่วม เพราะฉะนั้นคริสเตียนหลายคนเลยทีเดียว ทุกข์ทรมาน เพราะว่าประสบการณ์ส่วนตัวของเขาไม่ได้สอดคล้องกับความจริง และสิ่งที่พระคำของพระเจ้าบอกเอาไว้ แม้ว่าเขาจะเชื่อพระคำของพระเจ้าก็ตาม การที่เราเชื่อในพระคำไม่ได้หมายความว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นไปตามนั้นเพื่อชีวิตที่เราต้องการ ความเชื่อนั้นนะไม่เพียงพอ เราจำเป็นจะต้องนะคะ มีความเชื่อแล้วก็เราจะต้องประกาศออกมาด้วย เชื่ออยู่ในใจไม่เพียงพอ เหมือนกับเราไม่ได้ใช้ความเชื่อ ถ้าเราไม่ได้พูดสิ่งที่เราเชื่อประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อ เราก็จะไม่ได้เห็นผล เราก็จะไม่ได้ความเชื่อที่มีผล เพราะฉะนั้นหลักการในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้เปิดเผยว่าแม้ว่าเราจะเชื่อและได้คืนดีกับพระเจ้าแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะชื่นชมยินดีกับผลดีแห่งความเชื่อหรือผลดีแห่งความรอดและความชอบธรรมจนกว่าเราจะทำตามข้อพระคัมภีร์ที่เราเชื่อเพราะนั้นการที่เราเชื่อเราเชื่อด้วยใจรับด้วยปากทั้งสองอย่างนี้จะต้องมาควบคู่กันแล้วเราจะเอาความเชื่อเหล่านั้นออกมาเป็นการปฏิบัติตามถ้อยคำแห่งความเชื่อคือสิ่งที่เราจะทำตามทั้งพูดสอดคล้องประกาศออกมาแล้วก็มีพฤติกรรมร่วมกับข้อพระคัมภีร์ที่เราเชื่อนี่คือการทำงานการทำงานต้องครบเซตทั้งใจทั้งปากทั้งพฤติกรรม นี่คือความหมายของการที่เรากล่าวสิ่งที่เราเชื่อถ้าเรายังไม่เห็นผลก็แสดงว่ามันต้องขาดส่วนใดส่วนหนึ่งลองไปเช็คดูเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสมันจะเป็นกระบวนการมันจะเป็นเซตของมัน เริ่มต้นด้วยความเชื่อ ถ้าเราเชื่อเราก็ต้องยอมรับพูดออกมา ในพระคำของพระเจ้าว่าการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอดถ้าเราไม่ได้ยอมรับมันหมายถึงว่าเราไม่เห็นด้วย มันเกี่ยวข้องกับการเห็นพ้องในสิ่งที่เราเห็นด้วยในสิ่งที่เราเชื่อ การพูดเป็นสิ่งที่เราเห็นด้วยกับพระเจ้าเป็นการสื่อสารที่เราเห็นด้วยเราพูดออกมาเราเห็นด้วยกับสิ่งที่เราเชื่อ และพูดในสิ่งที่เห็นด้วยกับพระเจ้า เมื่อพระเจ้าตรัสบางสิ่งบางอย่าง เราจำเป็นจะต้องตอบสนองไม่เพียงแต่ในใจเราต้องพูดเพื่อสิ่งที่เราเชื่อมันมีการเห็นพ้องอย่างงงนะคะ มันเป็นเรื่องที่บางทีมันต้องเข้าไป ลึกๆที่มันเป็นจริง ถ้าเราไม่ได้พูดในสิ่งที่เราเชื่อ มันก็ไม่สมบูรณ์แบบมันจะออกมาเป็นพฤติกรรมมันค่อนข้างจะยากนะคะถ้าเราพูดแล้วเราไม่เชื่อก็ออกมาไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเชื่อเราประกาศออกมาระบบสัมผัสระบบประสาทของเราเนี่ยนะคะมันทราบแล้วมันก็จะสั่งให้มีพฤติกรรมแล้วเราจะมีประสบการณ์ในสิ่งที่เราเชื่อเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องทำสิ่งเหล่านี้เพื่อเราจะมีประสบการณ์กับความเชื่อและความเชื่อที่เราประกาศออกมาเราจะได้รับพระพร เพราะว่าพระคำของพระเจ้าเป็นชีวิตของเรา เชื่อด้วยใจรับด้วยปาก เชื่อด้วยปากรับด้วยใจเชื่อด้วยใจรับด้วยปากมันเป็นการทำงานที่สอดคล้องกันแล้วก็เชื่อในสิ่งที่เห็นด้วยจนประกาศออกมาก็คือพระคำของพระเจ้าพระเจ้าให้ปากแก่เราเพื่อที่เราจะสามารถพูดได้สื่อสารได้ใช้พระคำของพระองค์ได้อย่างดียอดเยี่ยมนะเมื่อเราพูดออกมาเรากำลังประกาศทิศทางที่เราจะไปเมื่อเราพูดออกมาก็คือเราเชื่ออย่าลืมเรื่องนี้นะคะอย่าไปพูดแล้วก็ไม่เชื่อมันจะเป็นการหลอกลวงทั้งตัวเองและชาวบ้านและหลอกลวงพระเจ้าด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดก็คือสิ่งที่เราเชื่อ เราต้องมั่นใจในสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราและเราก็เชื่อและเราก็รับเอาและเราก็พูด นะอย่าไปพูดลอยๆอย่าไปพูดนะคะในสิ่งที่เราไม่เชื่อ เพราะมันเป็นการโกหกก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะที่เราจะพูดในสิ่งที่เราเชื่อแล้วก็เราประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อกำลังบอกทิศทางที่เราจะไปกำลังบอกทิศทางว่าเรากำลังเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเรา เพราะเราประกาศถ้อยคำไงคะพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า อันดีเลิศสำหรับชีวิตของเรา พระคำของพระเจ้าต้องการที่จะให้ชีวิตของเราตอบสนองไม่ใช่มีให้เราเชื่อในใจแล้วก็ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้น เราจะต้องตอบสนองโดยการที่เราทั้งใจเราก็เชื่อทั้งเราประกาศสิ่งที่เราเชื่อพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อ เราจะเห็นว่าบางสิ่งบางอย่างจะเกิดผล จะมีผลผลิตเราต้องเรียนแบบจากพระเจ้าพระเจ้าตรัสหลายสิ่งหลายอย่างก็เกิดพระเจ้าให้พระฉายแก่เราเราเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าทำอะไรก็แล้วแต่พระองค์จะไม่เพียงแต่ตั้งใจแต่พระองค์จะพูดออกมาด้วยในมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสามให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยลงทะเลไป และใจไม่สงสัย แต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามสิ่งที่สั่งนั้น ก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆ
เห็นไหม ปากของเราสำคัญนะคะพระคำของพระเจ้าก็ยืนยันให้เราทราบว่าถ้าเราเชื่อแล้วเราพูดออกมาประกาศออกมาสั่งออกมา เราไม่ได้สั่งแบบเลื่อนลอยเราสั่งด้วยความเชื่อเรากำลังใช้ความเชื่อเรากำลังใช้สิทธิอำนาจด้วยเมื่อเราประกาศอะไรออกมา ถ้อยคำที่มีความเชื่อมันจะเกิดผลแน่ๆ ถ้าถ้อยคำที่เราพูดออกมาแล้วเราไม่เชื่อมันไม่เกิดผลแน่ๆเพราะฉะนั้นถ้าเราจะกล่าวอะไรที่เราต้องการผลเราต้องการผลผลิตเราต้องกล่าวสิ่งเหล่านั้นด้วยความเชื่อ โดยเฉพาะพระวจนะคำของพระเจ้าสิ่งที่จะทำให้พระคำของพระเจ้าเกิดผลดีในชีวิตของผู้เชื่อก็คือเราต้องมีความเชื่อจึงจะไขเป็นกุญแจ ที่จะปลดล็อกถ้อยคำของพระเจ้า ทำให้มีผลผลิตเกิดขึ้นบางคนเราจึงบอกว่าเขามีความรู้เรื่องพระคัมภีร์เยอะ ท่องกลับหน้าไปหลังได้แต่ว่าไม่มีผลผลิตทำไมล่ะคะ เพราะว่าใจของเขาปากของเขากับพฤติกรรมมันไม่สอดคล้อง ถ้าพูดสั้นๆก็คือไม่เห็นด้วยกับพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราต้องเห็นด้วยเมื่อเราพูด คือเราเชื่อในสิ่งที่เราพูด และเราก็จะทำตามที่เราพูดทำตามที่เราเชื่อเพราะฉะนั้นหลายคนเลยทีเดียวเราพูดกับคนอื่นและเราก็ไม่ทำตามเรากำลังโกหกคนอื่น เหมือนเราไปตกลงคำมั่นสัญญากับคนนั้นคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้แต่เราทำไม่ได้เขาก็เรียกว่าการโกหกไม่รักษาคำมั่นสัญญาด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้ว่าสิ่งที่เราพูดเราต้องรับผิดชอบ ความเชื่อที่เรามีเนี่ยถ้าเราเชื่อในสิ่งที่นะพระเจ้าพูดกับเราแล้วเราก็เชื่อด้วยใจรับด้วยปาก แล้วกล่าวสิ่งที่เราเชื่อออกไปนะคะพระเจ้าบอกว่ามันจะมีผลผลิตมันจะมีสิ่งที่เราเชื่อ ฮาเลลูยาในฮีบรูบทที่สิบสามข้อห้าให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
ท่านอย่าเป็นคนเห็นแก่เงิน จงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่ เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย
เราจำเป็นจะต้องเข้าใจหลักการในพระคำของพระเจ้าตอนนี้ถ้าเราเชื่อเราพูดสิ่งที่เราเชื่อและเราก็เป็นคนที่รอคอยสิ่งที่เราเชื่อ ไม่ใช่พูดเราก็ไม่เชื่อ เราติดตามพระเจ้าเราต้องมั่นใจในสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังถ้อยคำของพระเจ้าบางทีเราไม่รอคอยเราไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูด เราก็คิดว่าสิ่งที่เราพูดไม่เกิดขึ้นจริง หลายคนก็ไม่ได้สนใจถ้อยคำที่เราพูดออกไปสิ่งที่เราเชื่อเราพูดว่าโอ้เราจะมั่งคั่งเราจะมั่งมีพอเราไม่มีเงินเราก็ปฏิเสธพระคำของพระเจ้าโอ้พระคำคงไม่เป็นจริงและเราก็เป็นคนที่คบกับพระเจ้าเห็นแก่ได้ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่ได้เชื่อเรื่องความเป็นพระเจ้าของพระองค์ คือเราคบกับพระเจ้าเพื่อพระพรเราคบกับพระเจ้าไม่ได้บอกว่าพระองค์เป็นพระเจ้าเป็นจอมเจ้านายเราจำเป็นจะต้องรู้ว่าพระเจ้าเป็นเจ้านายของเราด้วยเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราและเราเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าคือเรารอคอยสิ่งที่พระเจ้าจะทำผ่านคำมั่นสัญญาหรือพระคำของพระเจ้า บางทีถ้าเราไม่ได้ดังใจหมูไปไก่มาเราก็บอกว่าเออไม่ใช่ไม่เป็นจริงความเชื่อไม่มีจริงเพราะเราเป็นคนเห็นแก่เงินจึงปฏิเสธถ้อยคำเพราะว่าเขาไม่ได้เห็นเงินแต่เขาได้ยินเสียงของพระเจ้าแต่เขาไม่เชื่อแต่เขาพูดเลื่อนลอย เพราะฉะนั้นการที่เราพูดพระคำของพระเจ้าเราต้องเชื่อเราอย่าไปคิดเออเอง เราต้องเห็นแก่ความเชื่อเราต้องเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่เห็นแก่เงินเราจะไม่คบกับใครก็แล้วแต่เราจะมาคิดแต่เรื่องผลประโยชน์เราจำเป็นจะต้องรู้ว่าเรากำลังอยู่ในความเชื่อ เราต้องรอคอยเราต้องอดทน เราต้องเห็นแก่ความรอดเราต้องเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ประทานความรอดให้กับเรา นะเรื่องความรอดมาเป็นแพ็กเกจไม่ใช่แต่เรื่องเงินอย่างเดียวพระเจ้ารู้แล้วว่าเราต้องการ ถ้าเราได้ความรอดก่อนถ้าเราได้พระเจ้าก่อนถ้าเราได้ความรอดที่พระเจ้าให้กับเรายกบาปให้กับเรามีชีวิตใหม่ก่อนบังเกิดใหม่ก่อน เพราะว่าการที่เราพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อการที่เราพูดถ้อยคำเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า หรือเชื่อในพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าถ้อยคำที่เราเชื่อมันจะเป็นเรื่องการปลดปล่อย เพราะฉะนั้นถ้าเราติดตามพระเจ้าเราต้องให้พระเจ้าสร้างเราสร้างชีวิตของเรา นี่คือหลักการนะคะเราต้องมีชีวิตใหม่เราต้องเติบโตในความเชื่อเราต้องเติบโตพัฒนาจนเราเนี่ยพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อเห็นด้วยกับพระเจ้า เราต้องให้ความสำคัญเรื่องความรอดก่อน ให้ความสำคัญเรื่องฝ่ายวิญญาณก่อนไม่ใช่ให้ความสำคัญกับเงินก่อนนี่พระเจ้าถึงบอกกับเราว่าอย่าเป็นคนเห็นแก่เงิน จนทิ้งความรอดจนทิ้งความเชื่อจนทิ้งเรื่องชีวิตฝ่ายวิญญาณพระเจ้าต้องการสร้างเราและต้องการให้เราเนี่ยอยู่ในกระบวนการที่เกิดผลสำหรับเรื่องความรอดมันไม่ใช่เรื่องเงินเท่านั้นเรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่พระเจ้าจะดูแลเราอยู่แล้วพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงที่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เห็นแก่ความรอดถ้าเราไม่เห็นแก่พระเจ้าถ้าจะพูดถ้าเราไม่เห็นแก่ความเชื่อที่ดีงาม ที่ชอบธรรมเห็นไหมเพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม ต้องมีความชอบธรรมต้องมีพระเจ้าถ้าพระเจ้าไม่ประกาศว่าเราเป็นคนชอบธรรมเราก็จะไม่รอดนะคะ เราก็ยังเป็นคนบาปอยู่ดีเราก็ยังอยู่ในการลงโทษอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเป็นคนเห็นแก่ความรอดเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าเห็นแก่ความเชื่อที่พระเจ้าให้ความชอบธรรมกับเราพระเจ้าเท่านั้นที่ประกาศว่าเราเป็นคนชอบธรรมและเราจะได้ไปสวรรค์ยกบาปให้กับเราเราจำเป็นจะต้องสนใจชีวิตนั่นเองชีวิตฝ่ายวิญญาณชีวิตชอบธรรมชีวิตที่ถูกต้องตามพระวจนะมีกฎหมายของพระเจ้ามีศีลธรรมจรรยาบรรณของพระเจ้าเราต้องเข้าใจในถ้อยคำของพระเจ้าว่าพระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตใหม่และต้องการที่จะให้เราเนี่ยนะคะได้รับการปกป้องรักษาความรอดมันเกี่ยวข้องกับการปลดปล่อยออกจากบาปออกจากคำสาปออกจากมาร และการปกป้องกันรักษาจนนำมาถึงความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพดี เพราะฉะนั้นเราอย่าหยุดที่จะเชื่อเรื่องความรอด เราอย่าหยุดเชื่อในเรื่องที่พระเจ้าจะทำ ขอให้เรามั่นคงในความเชื่อก่อนขอให้เราเข้มแข็งในฝ่ายวิญญาณก่อนบางคนเชื่อพระเจ้าปุ๊บต้องการนั้นต้องการนี้ถ้าพระเจ้าไม่ให้ก็ไม่อยู่ก็ไม่เชื่อ ก็ไม่รับใช้ก็ไม่ติดตามพระเจ้า นี่แหละคือการที่เราเห็นแก่เงินคือการที่เราเห็นแต่เรื่องส่วนตัวเห็นเรื่องที่เราต้องการแต่เราไม่คิดถึงพระคุณพระเจ้าเลยเรื่องความรอดมันเป็นเรื่องคุณธรรมเรื่องความรอดมันเป็นเรื่องมีจิตสำนึกด้วยมีใจกตัญญูมีใจรักพระเจ้าเหมือนกับลูกเรานี่แหละมารักเราแต่ตอนที่ขอเงินเราถ้าขอเงินไม่ได้ไม่ฟังฮึดฮัดแล้วก็ต่อสู้นะพ่อแม่ก็ทุกข์ใจ เพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องกับศีลธรรมตรงนี้ด้วยเราต้องยอมให้พ่อแม่สร้างเราสอนเราอบรมเราเราจะเป็นคนนิสัยดีเราจะเป็นคนที่เชื่อเราก็บังเกิดใหม่เราก็เป็นคนชอบธรรม และยิ่งเรามายอมรับถ้อยคำของพระเจ้าแล้วเป่าประกาศถ้อยคำแห่งความรอดเป่าประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อเราจะรับการปลดปล่อยเราจะรับการปกป้องเราจะรับการรักษาเราจะเจริญรุ่งเรืองแน่นอนเพราะพระเจ้าให้ความรอดพระองค์ไม่ได้ให้แต่ให้เราไปสวรรค์เท่านั้นแต่พระองค์จะมาปกครองเราและพระองค์จะมาเลี้ยงดูเราและพระองค์จะมาช่วยกู้ช่วยเหลือเราและพระองค์จะนำความเจริญรุ่งเรืองมาหาเราพระเจ้าไม่ได้มาเพื่อที่จะขัดขวางความมั่งคั่งร่ำรวยหรือพระเจ้าไม่ได้มาเพื่อที่จะมาเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิต อย่าไปคิดว่ามาเชื่อพระเจ้าแล้วเป็นภาระมาเชื่อพระเจ้าแล้วก็มีงานเข้า <laughs> หรือต่างๆนานาที่เราคิดเหมือนมนุษย์ทั่วๆไปคิด แต่เราจะต้องรู้ว่าพระเยซูเสด็จเข้ามาไม่เพียงแต่ยกบาปมาเป็นแพ็กเกจสุขภาพดีความเจริญรุ่งเรือง อย่าไปรักเงินมากกว่าพระเจ้าถ้าจะสรุปคำนี้ที่ในฮีบรูบทที่สิบสามข้อที่ห้าอ่านอีกสักครั้งหนึ่งคุณสมจิต
ท่านอย่าเป็นคนเห็นแก่เงิน จงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่ เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย
เราจำเป็นจะต้องเข้าใจนะคะ ใครก็แล้วแต่ที่ไม่ได้รักพระเจ้าแต่รักแต่เงินรักแต่มรดกของพระเจ้ารักแต่พระพรของพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าบอกว่าอย่าเป็นคนอย่างนั้นอย่าเป็นคนอย่างนั้นแต่เราเนี่ยรักพระเจ้าก่อน นะให้พระเจ้าสอนก่อนสร้างก่อนให้เราเป็นคนมีคุณภาพในฝ่ายวิญญาณก่อน ให้เรากลับใจให้เราทิ้งบาปให้เราเชื่อฟังพระเจ้าก่อนพระเจ้าจะดูแลเราอย่างดีนั่นแหละแต่บางทีเราไม่ได้สนใจเรื่องคุณธรรมไม่ได้สนใจพระเจ้าไม่ได้สนใจฟังคำสั่งสอนของพระเจ้าไม่ยอมที่จะให้พระเจ้าอบรมบ่มนิสัยไม่ยอมเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ยอมให้พระเจ้าสร้างนั่นแหละ ก็เอามามามา <laughs> เอาแต่เงินนะแต่ไม่เอาพระเจ้า มันสรุปได้ประมาณนี้ ไม่ได้สนใจพระจงพระเจ้านะสนใจที่มาโบสถ์เนี่ย ที่ต้อนรับพระเยซูก็ได้ยินข่าวว่าจะเจริญขึ้น มาหลายปีแล้วมันยังไม่เจริญไม่ไหวละ ไม่เอาละ นะอย่าเป็นคนเห็นแก่เงิน แต่จงเป็นคนที่เห็นแก่ความรอด แต่จงเป็นคนที่รักพระเจ้าเป็นคนที่ให้เกียรติพระเจ้าเป็นคนที่นมัสการพระเจ้าเป็นยอมเป็นคนที่ยอมจำนนต่อพระเจ้าก่อน อันนี้คือพื้นฐานของชีวิตคริสเตียน อันนี้คือพื้นฐานของเราจริงๆเราจะไม่มาคบกับพระเจ้าเพียงแต่ว่าต้องการให้พระเจ้าอวยพรเราเท่านั้น แน่นอนพระเจ้าจะอวยพรอยู่แล้ว ขอให้พระองค์สร้างก่อน ฟังพระเจ้าดีๆก่อน ให้พระเจ้าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้พระเจ้าสร้างเราจนเราเป็นคนที่มีคุณภาพจนเราเป็นคนที่ไม่หลงตัวเองไม่เป็นคริสเตียนเนื้อหนังไม่เป็นคริสเตียนเห็นแก่ตัวไม่เป็นคริสเตียนเห็นแก่ได้นะคะแต่เป็นคริสเตียนที่ยอมจำนนเชื่อการที่เราเชื่อด้วยใจก็คือการที่เราเชื่อฟังนะพระเจ้านั่นแหละนำไปสู่ความชอบธรรมแล้วเราก็ประกาศถ้อยคำที่เราเชื่อ แล้วเราก็ประพฤติตาม มันจะมีผลที่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นหลักการนี้จะเกิดผลสำหรับทุกอย่างที่อยู่บนพื้นฐานของความรอดถ้าไม่มีความรอดคำสาปก็มาผีก็มา ผีจากหนึ่งตัวมันบ้านนี้ชำระให้สะอาดแล้วมันก็จะนำมาอีกเจ็ดเป็นแปดคนนั้นจะตกที่นั่งหลายกว่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความรอดไม่มีการปลดปล่อยถ้าไม่มีความรอดไม่มีการปกป้องไม่มีการรักษา จากรุ่งเรืองก็จะไม่รุ่งนะคะก็จะเป็นดาวร่วงนะคะ เพราะฉะนั้นเราดูตัวอย่างจากมารซาตานลูซิเฟอร์สิคะพระเจ้าตกแต่งเขาสวยงามเลิศเลอ perfect นะอยู่ดีๆก็หยิ่งผยองเพราะฉะนั้นก็อย่าหยิ่งก็แล้วกันการที่เราไม่เห็นหัวพระเจ้านี่คือเราหยิ่ง เราไม่ยอมให้พระเจ้าสร้างเราไม่ถ่อมใจเราไม่ยำเกรงพระเจ้าความรอดมันหมายถึงจริยธรรมคุณธรรมเพราะว่าพระเจ้าจะต้องสร้างเราด้วยเพราะพระเจ้าบอกว่ามันเป็นยี่ห้อของพระองค์ มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะต้องสร้างเราให้มีคุณภาพ จนกลายเป็นยี่ห้อของพระเจ้า นะใครบอกว่าตัวเองเป็นคริสเตียนต้องยอมจำนนให้พระเจ้าสร้างชีวิตใหม่ คือเขาถูกย้ายมาอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าเราจะไปดำเนินชีวิตแบบเนื้อหนังอย่างเดิมไม่ได้แบบชีวิตเก่าอย่างเดิมไม่ได้ ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ด บอกว่ายังไงเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่สิ่งสารพัดเก่าๆมันจะล่วงไปนี่เนี่ยจะกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นเราต้องฟังพระเจ้านะคะไม่ใช่มาสั่งให้พระเจ้าฟังเรา ถ้าเราไม่ได้อะไรดังใจเราก็ ไม่แคร์ไม่สนหงุดหงิดฮึดฮัดต่อพระเจ้าพระเจ้าไม่ใช่ลูกน้องของเรา พระเจ้าเป็นจอมเจ้านายเป็นเจ้าชีวิตเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าจะสร้างเรา การสร้างของพระเจ้าเราก็กำหนดไม่ได้ด้วยแต่แน่นอนนะพระเจ้าเป็นความรักอยู่แล้ว พระเจ้าต้องการอวยพรเราอยู่แล้ว พระเจ้ารู้ว่ามนุษย์ต้องการอะไรอยู่แล้วพระเจ้าจะรับผิดชอบคุณแน่ๆแต่ขอพระเจ้าสร้างคุณก่อนได้ไหมสร้างเราก่อนได้ไหมเพราะว่ามันจะได้สมกับที่พระเจ้าประทานความรอดมันจะได้สมกับยี่ห้อของพระเจ้ามันจะได้สมกับที่เราประกาศว่าเราเป็นคนชอบธรรมไม่ใช่เราประกาศว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าถึงจะออกใบประกาศให้กับเรารับประกันว่านี่คือลูกของเรานี่คือยี่ห้อของเรานี่คือพระฉายของพระเจ้าไม่ใช่เราเป็นคริสเตียนแล้วเราไปดำเนินชีวิตแบบโลกพี่น้องต้องให้คุณค่ากับพระเจ้า เราอย่าไปให้แต่คุณค่าของตัวเอง พระเจ้าเท่านั้นที่เราจะนมัสการที่เราจะให้เกียรติพระองค์พระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นจอมเจ้านายของเราให้พระเจ้าสร้างเรา เราจำเป็นจะต้องเป็นคนเห็นแก่พระเจ้าเห็นแก่การที่พระองค์เสด็จเข้ามาตายไถ่บาปเราต้องเห็นคุณค่าการไถ่ต้องเห็นคุณค่าเรื่องความรอดถ้าเราเห็นคุณค่าเรื่องนี้บอกแล้วไงว่าความรอดมาเป็นแพ็กเกจ เราจะต้องเชื่อในสิ่งที่เราได้ยินจากพระคำของพระเจ้าและชีวิตของเราจำเป็นจะต้องพูดในสิ่งที่ใจของเราสั่งมาไม่ใช่ปากพูดอย่างใจเราก็ไปอย่างเพราะฉะนั้นก็ขอหนุนจิตชูใจนะคะ เราจะเกิดผลแน่ๆถ้าเราเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องความรอดเห็นคุณค่าเรื่องความรอดเห็นคุณค่าของพระเจ้า สิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราประกาศออกไป มันจะมีผลเกิดขึ้นมันจะมีผลตามมาถ้าความรอดเกี่ยวข้องกับการปลดปล่อยปลดปล่อยออกจากมือมารปลดปล่อยออกจากความยากจนปลดปล่อยออกจากหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่มีประสบการณ์หลายคนไม่มีประสบการณ์จนทรมานก็เพราะว่า ชีวิตของเราไม่ได้สอดคล้องกับพระวจนะไม่ได้เห็นคุณค่าในเรื่องความรอดไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะให้เราได้ก่อนมีการเรียงลำดับ เหมือนที่อากทุตสอนเมื่อวาน พระเจ้าจะต้องเป็นทั้งอันดับแรกแล้วก็อันดับหนึ่ง ถ้าเราไม่มีพระเจ้าเป็นอันดับแรกและอันดับหนึ่งอย่างอื่นก็ไม่ตามมา บอกเราไงว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เป็นพระผู้สร้างเรา เป็นเจ้าของชีวิตของเราและเป็นเจ้าของมรดกในโลกนี้เป็นเจ้าของโลก เราต้องยำเกรงพระเจ้านี่คือท่าทีของเราเราต้องเชื่อแล้วก็ให้พระองค์สร้างและเราก็ประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อและพฤติกรรมของเราก็จะเป็นพฤติกรรมที่พระเจ้าเป็นผู้รับรอง เรื่องความรอดไม่ใช่เรื่องนะคะการที่เรามาเปลี่ยนศาสนาแต่เป็นการยอมรับพระเจ้าการคืนดีกับพระเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าเราคืนดีกับพระเจ้าจริงๆยอมพระเจ้าสร้างแล้วก็เราเป็นลูกที่นิสัยดีสิ่งดีจะไหลเข้ามาเอง นะคะในโยบเราก็พูดกันบ่อยยี่สิบสองข้อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ถ้าเราปองดองกับพระเจ้าสิ่งดีจะไหลเข้ามาคำว่าปองดองการคืนดียอมให้พระเจ้าสอนยอมพระเจ้าสร้างและเราก็เป็นลูกที่มีใจกตัญญูมีมีจิตสำนึกมีสามัญสำนึกต้องรู้จักที่ต่ำที่สูงต้องรู้จักให้เกียรติพระเจ้าอันดับที่หนึ่งอันดับแรกแล้วก็อันดับที่หนึ่งพระเจ้าจะไม่เป็นรองแม้ว่าเราจะประกาศว่าโอ้เราเชื่อพระเจ้าแต่การประพฤติของเรานี่แหละจะบอกว่าสิ่งที่เราพูดนี่แหละสิ่งที่เราประพฤตินี่แหละจะบอกว่าเราเชื่อพระเจ้าจริงหรือไม่แล้วถ้าเราเชื่อจริงเราก็พูดออกมาด้วยความเชื่อจริงๆแล้วก็มีพฤติกรรมทำตามสิ่งที่เราพูด มันจะมีประสบการณ์จริง และพระคำของพระเจ้าจะเป็นจริงพระคำของพระเจ้าจะตอบสนองคนที่เชื่อจริงพูดจริงทำจริง ปลดปล่อยปกป้องรักษาความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพที่ดีดังนั้นอย่าหยุดที่จะเชื่อกล่าวความเชื่อของเราออกมาและกระทำตามนั้นข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมนเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังอวยพรค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ ค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกคนค่ะ